พร้อมเริ่มเลย
ถ้าพร้อมแล้วครูขออนุญาตจับเวลาครับ เท่าที่สืบมาเนี่ยมีควันอยู่สีเดียวคือสีฟ้านะฮะ แวบเดียวมีควันมาทุกสีเลยนะฮะ
ข้างหลังก่อไฟอยู่นะคะ
ไม่เราเห็นสีฟ้าปล่อยควันเลยสั่งซื้อไปที่ร้านบอกเอามาให้จัดให้เต็มเลยสีสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห อย่างเสียวอ่ะ สูง บนไม้อ่ะ ลูกโป่งสวยมากนะครับน้องเกดบอกลูกโป่งสวยมาก ลูกละ20 บาท ไฟแวบๆจะทำให้ท่านประธานเวียนหัวเปล่า
กำลังจะแซวอยู่พอดีเลยค่ะพี่เต้คะว่าไฟแวบๆคืออะไรคะครูเฉลิมชัย
เพราะว่า ตอนนี้โฆษกเวียนหัวแล้ว
คุณเหลิมเขาของงบประมาณจะซื้อไฟ นี่แหละดวงนี้พอแล้ว
อ๋อ เอามาทดสอบ LED หรือเปล่าคะเนี่ย
เห็นไฟแล้วความดันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
รอนานรอนานรอนานต้องปล่อยอิทธิฤทธิ์หน่อย รอตั้งแต่เช้าอ่ะ
เขาไปเริ่มหัวกระบวนนนสวนลุงโลด สีม่วงตรงไฟแดงหน้าโรงเรียน กรรมการเวียนหัวแล้วนะครับเจอไฟแวบเข้าไป
ครูเหลิมบอกกลัวไม่เข้าตากรรมการนะคะก็เลยต้องส่องไฟให้
ฮะ ไม่ ถ้าเข้าตากรรมการเงี้ยโดนตัด
ทั้งแวบทั้งควันเลยนะคะตอนนี้
เฮ้ย อ๋อขณะนี้กรรมการไปที่หน้าอัฒจันทร์เลยนะครับครูสุวลี เด็กๆก็ช่วยดึงมือกรรมการสุวลีนะเข้าไปเต้นด้วยดิ
พี่สุวลีครับฝ่าย ICT บอกว่าตอนนี้กล้อง วิดีโอ ออกพี่เต็มเลยนะฮะ
มองแล้วเหมือนร้านหมูย่างเกาหลีนะ ฟันกลบตลบอบอวน
ประกาศนะฮะประกาศครับ วันนี้วันศุกร์ครับ พรุ่งนี้เป็นวันอะไรน้องเกต พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ เบาหวานเริ่มขึ้นแล้วฮะเจอไฟเยอะนาน นี
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
่ เรืออะไรเอ่ย สุพรรณหงส์นะฮะ